ทำไมพวกแกถึงตามผู้หญิงคนนั้นใครสั่งพวกแกมา
นางผู้หญิงบ้านนั้นมันเป็นกระสือมันฆ่าเป็น
เฮ้ย เลิกพูดจาวกไปวนมาได้แล้วกระสือมันมีที่ไหนกันวะ
นี่ก็สามศพเข้าไปแล้วนะพี่เรายังปิดคดีไม่ได้เลยอะ
ไอ้นี่ เดี๋ยวพี่มานะ
อ้าว จะไปไหนผู้กอง
ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมาแล้วนะนุช ดี เอ็น เอ ของนุช ไม่ตรงกับน้ำลาย ที่พบจากศพของนายปรนัยทางเรากำลังสืบหาสาเหตุอยู่ว่า มันเกิดจากอะไรกันแน่นะ
มาแล้วกะเพราไข่ดาว
เจ๊หวาน เจ๊หวาน เจ๊หวาน
อะไรเจ๊ชมหน้าตาตื่นเนี่ยก็เห็นผี
โอ้ยก็ผีแล้วสิมาอย่าบอกนะว่าเจ๊ตกข่าว ฉันไม่อยากจะเล่าหรอกนะมันมันน่ากลัว
เหล่ามาเหล่ามา
เมื่อคืนนี้มีคนตายตับไตไส้พุงนะโดนลากไปกินจนเกลี้ยงเลย เลือดนี่สาดเต็มพื้น กินข้าวนี่นะขาคุ้มไปหมดเลย
เจ๊ชมไปดูมาเหรอ
ไม่ เขาเล่าให้ฟังอ่ะ นี่ฉันไม่กล้าไปหรอกนะเขาเล่าให้ฟังว่าบ้านตายามที่อยู่ติดกับชายป่าน่ะเจอคราบเลือดน่าจะเป็นรอยกระสือที่มันเช็ดปากอ่ะ
อุ้ยกระสือชัวชัวฉันนะเชื่อเต็มเต็มว่าเป็นกระสือแน่ๆลองคนตายโดนลากไส้ไปกินแบบนี้นะกระสือ
น่ากลัวจริงๆนะคิดดูเลือดสาดเต็มพื้นน่ะ
เจ๊กะเพรากุ้งสองใส่กล่องหนึ่งครับ
นี่ คุณคุณรู้ข่าวเมื่อคืนคนตายในหมู่บ้านเราหรือยังเนี่ยเจ๊ชมมาเพิ่งมาบอก
เหรอครับเขาเป็นอะไรตายเหรอครับ
กระสือกระสือมันกินไส้อ่ะยิ่งพูดนะฉันก็ยิ่งกลัวฉันอยู่คนเดียวด้วยอ่ะ
ฉันว่านะต้องเป็นคนละแวกบ้านเรานี่แหละถึงได้มาฆ่าคนแถวเนี้ย
แล้วเจ๊ว่าใครน่าสงสัย
ฉันว่านะ มันต้องเป็น ต้องเป็น
ใครเจ๊ใครฉันจะได้ให้กำนันอะไรมันออกจากหมู่บ้านไป
ไม่รู้ว่า แต่คนในหมู่บ้านเรามันก็ไม่มีใครน่าสงสัยนะคุณใช่ไหม
ที่น่าสงสัยแปลกๆก็มีคุณนุชกับคุณนันนะที่ไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครอ่ะ
นี่เจ๊ชมจะบ้าเหรอคุณนุชอ่ะเขาต้องอยู่ดูแลน้องเขาก็จะมีเวลาไปสุงสิงกับใครที่ไหนโอ๊ยใช่ไหมคุณ
เหรอครับ นุชเขาไม่ค่อยออกจากบ้านเหรอครับ
ก็ไม่เห็นค่อยออกนะคะ ตั้งแต่สมัยแม่เขานี่เขาก็ปิดบ้านเงียบเลยนะไม่ค่อยยุ่งกับใครหรอกค่ะ
นี่
ใช่ไหม
มัวแต่คุยอยู่นั่นแหละรีบไปทำอาหารเร็วคุณก็คอยอยู่ไป
ไป
กำลังเมาเลย
กะเพรากุ้งสองนะครับ
ครับ
แกนี่จริงเลยนะ
นี่จริงๆนะที่ฉันเอามาเล่าเนี่ยโอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยคิดดูนะเหม็นกลิ่นเลือดขนาดไหนแกเลือดเต็มพื้นขนาดนั้นอ่ะ จริง
พี่นุชว่าพี่เข้มเป็นคนยังไงเหรอคะ
ทำไมเหรอ
ก็นันเห็นพี่เข้มมาหาพี่นุชบ่อยๆนันก็แค่
ไม่มีอะไรหรอกนัน ไม่ต้องคิดอะไรมากพี่ไม่ทิ้งนันไปไหน เข้มเขาก็แค่แวะมาทำธุระของเขาก็เลยมาทักทายกันตามภาษาเพื่อนก็เท่านั้นอะ
แต่พี่เข้มกับพี่นุชเคยรักกันมาก พี่นุชไม่คิดถึงพี่เข้มบ้างเหรอคะ
นัน พี่กับเข้มอะ ไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว
นันเห็นพี่เข้มมาหาพี่นุชบ่อยๆนันก็แค่เป็นห่วงนะคะ นันรู้สึกว่า พี่เข้มกำลังตามสืบเรื่องบางอย่างของพี่นุชอยู่
เขาก็แค่เป็นห่วงเราเท่านั้นแหละนันไม่มีอะไรหรอก
แต่ นันแอบได้ยินที่พี่คุยกับพี่เข้มว่า
นี่นันกำลังแอบสงสัยพี่อยู่เหรอ
เปล่าค่ะ นันก็แค่เป็นห่วงพี่นุช
เราสองคน ยังเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ทำไมนุชต้องหนีหน้าผมด้วย ผมทำผิดอะไรเหรอนุช นุชบอกผมสิ นุชแต่งงานแล้วใช่ไหม
ใช่เข้มอย่ามายุ่งกับเราอีก
นุชมีครอบครัวแล้ว เราก็เป็นเพื่อนกันได้นี่ นุชไม่เห็นต้องหนีไปแบบนี้เลย
ไม่บอกก็รู้ว่าเธอ ไม่มีฉันเหลืออีกแล้วใน ใจ
พี่เข้มกับพี่นุชเคยรักกันมาก พี่นุชไม่คิดถึงพี่เข้มบ้างเหรอคะ
พี่กับเข้มอ่ะ ไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว
ก็วันนี้ อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉุดรั้งเธอไว้ และทำทุกอย่าง ที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน เมื่อคนนั้นเข้ามาทำให้ใจเธอหวั่นไหว รักเขาฉันง่ายได้
เอกสารผลตรวจ ดี เอ็น เอ จากศพนายแป้นครับ
แล้วสารวัตรได้ดูหรือยัง
ครับ ที่เราสันนิษฐานกันตั้งแต่แรกเป็นเรื่องจริง ทั้งสามศพมีผลตรวจ ดี เอ็น เอ เหมือนกัน แสดงว่าคนร้ายเป็นคนคนเดียวกัน สารวัตรเร่งให้เรารีบสืบหาตัวคนร้ายให้เร็วที่สุดครับ
เป็นไปได้ยังไง นุชคุณอยู่ไหนนุช นุช นุช แสงอะไรวะ นุชอยู่ไหน แสงอะไรวะ
กระสือมันกินไส้อ่ะยิ่งพูดนะฉันก็ยิ่งกลัวฉันอยู่คนเดียวด้วยอ่ะ
ฉันว่านะต้องเป็นคนละแวกบ้านเรานี่แหละถึงได้มาฆ่าคนแถวเนี้ย
แล้วเจ๊ว่าใครน่าสงสัยที่น่าสงสัยแปลกๆก็มีคุณนุชกับคุณนันนะที่ไม่ค่อยจะส่งสิงกับใครอ่ะ
กระสือเหรอ เป็นไปได้ยังไงอะ หมวด ช่วยหาข้อมูลแล้วก็ประวัตินายปรนัยกับนายต๋องให้พี่ที
ครับ
เป็นไงเจอไหม
เจอแล้วครับ นายปรนัยเคยมอมยานางสาวเจนนี่เมื่อปีหกสอง แต่ก็รอดไปได้เพราะหลักฐานไม่เพียงพอ พอปีหกหนึ่ง ก็มอมยาล่อลวงเด็กสาวอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไปข่มขืนแต่ก็พ้นคดีมาได้เพราะพ่อแม่เขายอมความ พอปลายปีหกหนึ่งก็ขับรถชนนางสาวนันทกรอารยจินดากุล นามสกุลคุ้นๆนะผู้กอง นามสกุลสาวชุดแดงปะครับ
นี่หมวดอย่านอกเรื่องได้ไหมรีบหาข้อมูลของนายต๋องเร็วๆเลย อ่านี่ทำหน้าตาแบบเนี้ยเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวโอเค
เฉียบครับ เกิดมาเป็นคนมีความสามารถก็เงี้ยผู้กอง กินฟรีตลอด เจอแล้วครับผู้กอง ประวัติของนายต๋อง ยาวเป็นหางว่าวเลยครับ มีทั้งข่มขืนปล้น แล้วก็ทะเลาะวิวาทกับชาวบ้านเขา นี่ล่าสุดพ้นโทษคดีร่วมกันข่มขืนแล้วฆ่า แต่ก็หลักฐานไม่เพียงพอเลยถูกปล่อยตัวออกมาครับ จะว่าไปเนี่ยไอ้พวกที่ตายนี่ก็สมควรตายนะผู้กองว่าไหม
นี่หมวด มันไม่มีใครสมควรตายหรอกนะ
ครับ แล้วผู้กองให้ผมหาข้อมูลพวกนี้ทำไมล่ะครับ
พี่กำลังสืบหาตัวคนร้ายอยู่อะ
เข้มมีอะไรหรือเปล่าถึงนัดเรามาที่นี่
นุชเอ่อนุชสั่งอะไรก่อนไหม
ไม่อะเรากินข้าวมาแล้ว
งั้นเอาน้ำไหมเดี๋ยวเข้มไปเอาให้
ไม่เป็นไรเข้มมีอะไรรีบพูดเถอะเราจะรีบกลับไปดูแลน้องอะ
ทำไมนันถึงตาบอดล่ะนุช
นันโดนรถชน
นายปรนัยเป็นคนขับรถชนนันใช่ไหม
นี่ เข้มกำลังสงสัยเราอยู่เหรอ แล้วก็เข้มสืบเรื่องของเราอยู่ใช่ไหม
เปล่านะนุช เราก็แค่อยากจะช่วยนุชอ่ะ
เข้มช่วยอะไรเราไม่ได้หรอกนะ อีกอย่างนั้นก็ตาบอดไปแล้วเรื่องทุกอย่างมันผ่านไปหมดแล้วเราจัดการปัญหาของเราได้
แต่เราเป็นตำรวจนะนุช แค่นุชบอกความจริงเรามาเราสามารถช่วยนุชได้นะ
ถ้าเข้มจะเรียกเรามาคุยเรื่องนี้อะนะเราขอตัว
นุช นุช
นัน เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวกันนะ
ไม่ นันไม่อยากไป
ไม่ เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปเก็บของแล้วนันรออยู่ตรงนี้
พี่นุช นี่พี่นุชกำลังหนีอะไรอยู่หรือเปล่า
ไม่จ้ะ ช่วงนี้เราแค่เจอเรื่องวุ่นวายมามาก พี่ก็แค่อยากจะพัก
นันขอโทษค่ะ เดี๋ยวนันไปช่วยพี่นุชเก็บของนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ นันนั่งรอพี่อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปเก็บเอง
ค่ะ
อีกขั้นหนึ่ง ที่นี่อากาศดีมากเลยนะนัน ห้องของเราเนี่ยมองเห็นวิวภูเขาด้วย แถมพนักงานบอกว่าตอนเย็นอ่ะเราสามารถดูพระอาทิตย์ตกดินได้ด้วยนะ
พี่นุชชอบก็มองไปเถอะค่ะ นันมองไม่เห็น จะอยู่ที่ไหนก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ
นันพี่ขอโทษ ที่พี่พูดไปเนี่ยก็แค่อยากให้นันรู้สึกผ่อนคลายก็เท่านั้น
จะผ่อนคลายทำไมเหรอคะ ในเมื่อนันไม่ได้อยากมาที่นี่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
นันอย่าเอาแต่ใจสิ ที่พี่มาที่นี่พี่มีเหตุผลนะนัน
เหตุผลที่พี่บอกนันไม่ได้ใช่ไหมคะ นันเหนื่อยแล้ว พี่นุชพานันขึ้นห้องเถอะค่ะ นันอยากนอนแล้ว
ได้จ้ะ เดี๋ยวพี่พาไปนะ
นุช